Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ สิบสี่ ตอนที่ เก้า มื้อเที่ยงสุดฟิน ปาร์ตี้อาร์คต่างพากันเข้าใจผิดในสิ่งที่พวกผู้เฒ่าก่อนได้สร้างขึ้น และมุโคดะก็บอกว่าตนไม่ได้ทำแบบนี้ตลอดเวลา และครั้งนี้มันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ผู้เฒ่าก่อนสร้างขึ้น ผู้เฒ่าก่อนนั้นกลับมาพร้อมกับของฝาก มุโคดะพยายามอธิบายเรื่องที่ตนจัดการอนาคอนดาเขียวตัวนั้นให้พวกเขาฟัง แต่มุโคดะก็ไม่แน่ใจว่าปาร์ตี้อาร์คทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่า แต่ช่างเรื่องนั้นไปก่อน ตอนนี้มุโคดะพยายามตั้งสติและเตรียมพร้อมสำหรับมื้อกลางวัน พวกมุโคดะพบพื้นที่แห้ง โล่งกว้าง ซึ่งไม่มีโคลนตม พวกเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะรับประทานอาหารกลางวันกันที่นั่น และแน่นอนว่าเฟลกับผู้เฒ่ากรได้สร้างบาเรียขึ้นมาป้องกัน เพื่อทำให้พื้นที่ปลอดภัยอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว นอกจากสี่สหายจอมตะกะอย่างเฟล ผู้เฒ่ากร โดราจัง และซุยแล้ว มุโคดะยังได้รับสายตาคาดหวังมาจากคุณเฟโอโดล่า เอลผู้ตะกะตะกามอีกด้วย ได้ได้เข้าใจแล้วครับ มุโคดะคิดแบบนั้น พวกเขาคงจะคาดหวัง หม้อไฟที่ทำจากเนื้อเอ็มเพอราโด มุโคดะก็คิดว่ามันคงจะเป็นมื้อกลางวันที่น่าจะดีเช่นเดียวกัน แต่จะทำหม้อไฟอะไรดีล่ะ เอ็มเพอราโดนั้นคือมันหมูเนื้อสีขาวดังนั้นจึงเข้ากันได้ดีกับหม้อไฟทุกชนิด แต่เนื่องจากมีสมาชิกปาร์ตี้อาร์คอยู่ด้วย มุโคดะจึงคิดว่าทำหม้อไฟแบบดั้งเดิม น่าจะดีกว่าหม้อไฟทั่วไป ในกรณีนี้มุโคดะคิดจะทำเป็นโยเซนาเบะน่าจะดีกว่า สำหรับตอนนี้มาดูวัตถุดิบที่ขาดไปจากเน็ตซูเปอร์กันดีกว่า มุโคดะซ่อนตัวอยู่หลังเตาเวทมนต์ก่อนจะหยิบของในเน็ตซูเปอร์ลงในตะกร้า โดยไม่ให้สมาชิกปาร์ตี้อาร์คเห็น สิ่งที่มุโคดะนำลงในตะกร้าก็คือ น้ำสต๊อกผักแม้ว่าจะมีรสชาติเบา แต่ก็มีกลิ่นของผักที่เข้มข้นและเข้ากันได้ดีกับเนื้อสัตว์และเนื้อปลาเอาละ ตัดสินใจได้แล้ว วันนี้จะกินหม้อไฟซุปผัก มุโคดะพึมพำกับตัวเองเช่นนั้น เมื่อตัดสินใจได้ มุโคดะก็เติมส่วนผสมลงหม้อไฟ ในทันที ส่วนวัตถุดิบเรื่องผักมุโคดะก็ไม่ต้องกังวล เพราะเขามีผักของเออร์บันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ขาดก็คือเห็ดรสอูมามิของเห็ดนั้น เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับหม้อไฟมาก มุโคดะเลยซื้อเห็ดชิตาเกะและเห็ดชิเมจิมาด้วย เมื่อสินค้ามาถึงก็เปิดกล่องกระดาษแข็ง แล้วนำส่วนผสมออกมาอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าทั้งหมดนั้นมุโคดะทำอยู่หลังเตาเวทมนต์เพื่อไม่ให้ปาร์ตี้อาร์คเห็น ตอนนี้เรามาเริ่มลงมือทำหม้อไฟกันดีกว่า เริ่มจากนำผักกาดขาว ต้นหอม และแครอทและผักอื่นๆที่มีอยู่ ออกมาจากกล่อง item box ผักทั้งหมดนี้ มุโคดะได้มาจากเออร์บัน เออร์บันนั้นเคยเป็นชาวนา เขาดูสนุกสนานกับการทำงานในสวน และตอนนี้เขาก็ได้ปลูกผักต่างๆ มากมาย มุโคดะยังได้ผักมากมายจากเออร์บันมาไว้กินตามทางด้วย เขาเองก็ได้ประโยชน์จากเออร์บันมากมายเช่นเดียวกัน เหนือสิ่งอื่นใดคือ ผักที่เออร์บันปลูกนั้นอร่อยมากจริงๆ ก่อนอื่นก็เริ่มจากการหั่นกะหล่ำปี ต้นหอม และแครอทกะหล่ำปีนั้นเราต้องแยกใบออกเป็นใบ และหั่นแบบหยาบๆ ส่วนแกนกลางของกะหล่ำปีนั้นก็หั่นเป็นบางๆ ต้นหอมนั้นเราจะหั่นเป็นแนวทะแยง และแครอทก็ต้องปอกเปลือกออก ก่อนจะหั่นเป็นครึ่งพระจันทร์ ผักที่เออร์บันปลูกนั้นใหญ่เอามากๆ หากเราหั่นแครอทเป็นขนาดวงกลมธรรมดา มันจะมีขนาดใหญ่มาก เพราะผักทุกอย่างที่เออร์บันปลูกมีขนาดใหญ่มากๆเลยยังไงล่ะ ต่อไปก็คือเห็ดหอมและเห็ดชิเมจิ ตัดก้านของเห็ดชิตาเกะ แล้วผ่าครึ่ง ที่เหลือก็แค่เตรียมหม้อดินเผา เทน้ำ และใส่ส่วนผสมของน้ำสต๊อกผักลงในหม้อดินเผา เมื่อน้ำสต๊อกในหม้อผักละลายแล้ว ก็เคี่ยวให้ได้ที่ สิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือ ใส่วัตถุดิบทุกอย่างลงไป และเมื่อวัตถุดิบทุกอย่างสุกแล้ว ก็พร้อมเสิร์ฟหม้อไฟ ดูน่าอร่อยอย่างมาก ว่าแล้วก็ลองชิมเข้าไปสักหน่อยแล้วกัน โอ้ อร่อยมากเลย นี่เป็นของโปรดของมุโคดะเลยละ มีรสชาติเบา แต่ก็เข้มข้นกำลังดี มุโคดะพึมพำกับตัวเองเช่นนั้น เพิ่มรสชาติของเห็ดเอมเพอราโดที่อร่อยสุดๆ และรสชาติของผักที่เออร์บันปลูก รสชาติเหล่านี้เมื่อผสมรวมกับน้ำซุปแล้วทำให้มันอร่อยอย่างแท้จริง ในขณะที่มุโคดะกำลังเพลิดเพลินกับการชิมน้ำซุปที่แสนอร่อย เขาก็ได้สังเกตเห็นกรูเม่มอนสเตอร์และกูเม่เอลที่กำลังจ้องมองตนเองอยู่ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ เดี๋ยวผมจะเอาไปเสิร์ฟเดี๋ยวนี้แหละครับ มุโคดะบอกกับพวกเขาเช่นนั้น พอมุโคดะพูดออกไป ทุกคนก็แยกย้ายกันไปอย่างไม่เต็มใจ อย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องอาหารแล้ว เฟโอโดล่าพร้อมที่จะร่วมมือกับพวกเฟลอย่างเต็มที่เลยสินะ และหลังจากที่มุโคดะเสิร์ฟอาหารให้กับทุกคน ปลาตัวนี้อร่อยมากๆ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าหม้อไฟงั้นเหรอ เจ้านี่อร่อยชะมัด เฮ้อหม้อไฟอร่อยจริงๆ เจ้าปลานี่ก็อร่อยเหมือนกัน ปลาอร่อยมากเลย เฟลผู้เฒ่ากรโดลาจังและซุยกล่าวออกมาเช่นนั้นมุโคดะจึงบอกว่ากินผักด้วยนะทุกคนผักที่เออร์บันปลูกน่ะอร่อยมากๆเลยเฟลจึงบอกว่าเจ้าจะใส่ผักมาให้ข้าอีกทำไมข้าบอกกี่ครั้งแล้วว่าข้าเกลียดผักข้าจะกินแต่เนื้อเฟลบ่นด้วยสีหน้าเหมือนกับกำลังกินแมลงรสขมมุโคดะจึงบอกว่านั่นก็จริงแต่การกินแต่เนื้อสัตว์แบบนั้นมันไม่ดีต่อสุขภาพของนายนะผักนะกินแล้วดีต่อสุขภาพดังนั้นนายควรกินมันให้มากๆน้อยมุโคดะบอกกับเฟลเช่นนั้นแต่เฟลก็บอกว่าข้าเคยบอกกับเจ้าไปหลายครั้งแล้วว่าข้าได้รับการคุ้มครองจากสวรรค์ดังนั้นสุขภาพของข้าจึงไม่มีทางแย่ลงได้เลยเฟลพูดออกมาอย่างไม่พอใจเช่นนั้นแต่มุโคดะก็บอกว่าแม้ว่านายจะได้รับพรจากสวรรค์แต่นายก็ไม่ควรกินเนื้อมากจนเกินไปนายควรจะกินผักเข้าไปด้วยฉันคิดว่าการกินอาหารที่ครบห้าหมู่ย่อมดีต่อสุขภาพที่สุดแล้วมุโคดะบอกแบบนั้นซุยเองก็พูดออกมาว่าลุงเฟลผักพวกนี้อร่อยมากเลยนะมุโคดะจึงพูดว่าใช่ใช่อร่อยมากซุยเนี่ยเด็กดีจังเลยนะไม่จู้จี้จุกจิกเหมือนใครบางคนแบบนี้เป็นเด็กดีมากเลยมุโคดะพูดแบบนั้นซุยก็บอกว่า <laughs> ซุยชอบทั้งเนื้อทั้งปลาและซุยก็ชอบกินผักด้วย ซุยกล่าวเช่นนั้นมุโคดะก็บอกว่าใช่ใช่ใช่รู้แล้วรู้แล้วมุโคดะไม่รู้หรอกว่าสลามป่วยได้หรือเปล่าแต่การกินอะไรโดยไม่จู้จี้จุกจิกหรือไม่เลือกกินนั่นก็หมายความว่าเขาจะได้รับสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ดีหลังจากที่มุโคดะคุยกับซุยเช่นนั้นโดลาจังก็พูดออกมาว่าข้าไม่ใช่คนชอบกินผักเหมือนกันแต่ข้าคิดว่าเจ้าผักเนี่ยมันก็อร่อยนะผักพวกนี้มีรสชาติที่ดีมากจนข้ารู้สึกว่ากินได้มากเท่าที่ต้องการเลยละโดลาจังกล่าวเช่นนั้นพร้อมกับกินผักโชเฟลไปหนึ่งกรุ๊ปมุโคดะก็พูดตามมาว่าใช่แล้วพอคิดถึงหม้อไฟก็ต้องคิดถึงผักกาดขาวผักกะหล่ำปีผักพวกนี้พออยู่ในหม้อไฟแล้วมันจะอร่อยมากเลยละพอมุโคดะบอกแบบนั้นผู้เฒ่ากรเองก็พูดว่าข้าเคยกินแต่เนื้อสัตว์เปล่าๆแต่อาหารของนายท่านไม่ว่าอะไรก็อร่อยแม้แต่ผักก็ยังอร่อยเลยผู้เฒ่ากรบอกแบบนั้นเฮ้ผู้เฒ่ากรกำลังชมมุโคดะอยู่หรือเนี่ยมุโคดะ จึงบอกว่าขอบคุณนะผู้เฒ่ากรพอมุโคดะกล่าวเช่นนั้นเฟลจึงพูดขัดขึ้นมาว่าอย่างไรก็ตามที่พวกเจ้าพูดมาน่ะมันไม่จริงพอเฟลกล่าวขึ้นมาเช่นนั้นผู้เฒ่ากรโดลาจังซุยและมุโคดะก็มุ่งความสนใจไปที่เฟลที่ออกความเห็นต่างจากผู้อื่นมุโคดะจึงพูดว่างั้นถ้านายกินผักไม่หมดก็ไม่ต้องเติมอีกเมื่อมุโคดะประกาศออกไปเช่นนั้นอย่างไม่เป็นทางการเฟลก็เริ่มขมวดคิ้วและคำรามว่า นานี้ถึงสีหน้าของเฟลจะดูน่ากลัวสำหรับมุโคดะแต่ในตอนนี้มุโคดะก็เริ่มชินกับมันแล้วเฟลคงจะรู้สึกประสาทเสียกับคำประกาศของมุโคดะอย่างแน่นอนถึงแม้เฟลจะรู้สึกรังเกียจผักพวกนี้แต่เขาก็ต้องกินให้หมดเพื่อเติมหม้อไฟจานต่อไปจากนั้นเฟลก็พูดออกมาว่าช่วยไม่ได้งั้นถ้าข้ากินหมดหม้อต่อไปเจ้าก็ไม่ต้องใส่ผักมาให้ข้าเออหรือหรือว่าใส่นิดหน่อยก็ได้เฟลกล่าวออกมาเช่นนั้นบางทีเฟลอาจจะรู้ตัวว่ามุโคดะจะไม่ยอมเสิร์ฟหม้อไฟที่ไม่มีผักให้เฟลเป็นจานต่อไปเขาจึงเลือกขอที่จะให้มุโคดะใส่ผักให้น้อยลงหน่อยเช่นนั้นและเมื่อเฟลกินหม้อแรกหมดเขาก็ขอเติมหม้อไฟอีกครั้งและยังย้ำกับมุโคดะว่าขอผักน้อยๆซึ่งมุโคดะก็ตอบรับว่าได้ได้ได้แต่ถึงอย่างนั้นพอหม้อถัดไปที่มุโคดะเสิร์ฟให้เฟลมันก็ยังมีปริมาณผักเท่าเดิมอยู่ดีเมื่อเฟลเห็นหม้อไฟหม้อถัดไปของตนเขาก็ได้แต่บ่นกับบอดกับแปดแต่สุดท้ายก็กินมันจนหมดอยู่ดีหลังจากเสิร์ฟหม้อไฟให้กับพวกเฟลแล้วมุโคดะก็ไปหาปาร์ตี้อาร์ตซึ่งนั่งอยู่ข้างๆรอบๆหม้อไฟก่อนจะถามพวกเขาว่าเป็นยังไงบ้างคุณเกาดิโนก็พูดว่าโอ้คุณมุโคดะจานนี้ชื่อนาเบะงั้นเหรออร่อยมากเลยละคุณกีเดียนก็บอกว่าใช่แล้วนอกจากนี้ยังดีที่ได้กินผักเยอะๆแบบนี้อีกเมื่อเป็นนักผจญภัยแบบเราแล้วอาหารที่สามารถกินได้ก็ไม่ได้มีหลากหลายแบบนี้เลยคุณกีเดียนกล่าวเช่นนั้นคุณซีกวาวเองก็พูดว่าข้าได้กินแต่เนื้อสัตว์แต่นานๆทีได้กินเนื้อปลาแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันคุณกีเดียนคุณเกาดิโนและคุณซีกวาวพูดแบบนั้นออกมาทีละคนขณะกำลังยัดหม้อไฟเข้าไปในปากคุณเฟโอโดราซึ่งรู้จักกันในชื่อเอลจอมตะกะตอนนี้เธอก็กำลังกินหม้อไฟอย่างเงียบๆโดยไม่สนใจผู้ใดเฮ้ยเฟโอโดราเจ้าจะกินมากเกินไปแล้วนะใช่แล้วรอพวกข้าหน่อยไม่ได้หรือไงจะกินคนเดียวหมดเลยหรือเฮ้ยเฟโอโดราข้าก็จะกินเจ้านั่นเหมือนกันดังนั้นเหลือไว้ให้พวกข้าบ้างเถอะเกาดิโนกีเดียนและคุณซิกวาวพูดออกมาเช่นนั้นเพื่อดักเฟโอโดราแต่แม้ว่าทั้งสามคนจะบ่นให้เธอเช่นนั้นแต่คุณเฟโอโดราก็ยังก้มหน้าก้มตากินต่อโดยไม่สนใจทั้งสามมุโคดะจึงบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวผมเสิร์ฟให้อีกแต่พอมุโคดะเสิร์ฟให้พวกเขาอีกหม้อเฟโอโดราก็กินมากกว่าทุกคนอยู่ดีคุณกีเดียนคุณเกาดิโนและคุณซีกวาวรีบเข้าไปตักโดยไม่อยากให้คุณเฟโอโดรากินทุกอย่างจนหมดแต่ถึงอย่างนั้นก็สู้คุณเฟโอโดราไม่ได้เฟโอโดราซังนั้นมีความอยากอาหารมากมุโคดะสงสัยว่าร่างกายที่เพรียวบางของเธอนั้นทำจากอะไร ถึงได้ยัดหาเข้าไปได้มากขนาดนี้แม้แต่มุโคดะเองก็ยังตกใจกับการกินอาหารของเธอเลยแต่มุโคดะก็ไม่ลืมที่จะบอกเรื่องสำคัญกับพวกเขาไปว่ายังมีเมนูสุดท้ายหลังจากกินหม้อไฟนี้อยู่นะอย่าลืมเก็บน้ำซุปเอาไว้ด้วยนะครับมุโคดะกล่าวเช่นนั้นหลังจากนั้นมุโคดะก็ได้เพลิดเพลินกับหม้อไฟที่เขาได้เตรียมไว้ให้กับตัวเองขณะมองดูทุกคนที่กำลังกินหม้อไฟของตัวเองอย่างอร็ดอร่อยแน่นอนว่าเมนูสุดท้ายที่มุโคดะทำหลังจากกินหม้อไฟก็คือโจ๊กไข่ที่เป็นที่นิยมทำกันอย่างมากและพอทำเสร็จแล้วก็กลายเป็นมื้อเที่ยงที่แสนอร่อยและอิ่มใจแบบสุดๆแล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วของนิยายเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่สิบสี่หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย